ราคาทองคำวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปิดตลาด ทองคำแท่งรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทองคำรูปพรรณรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ข้อมูลวันนี้ เปิดตลาดราคาทองลง หนึ่งร้อย บาท ระหว่างวันปรับเพิ่ม และลดอย่างละหนึ่งครั้ง ครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที ทองคำแท่งรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทองคำรูปพรรณรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ครั้งที่สองเวลา สิบนาฬิกาหกนาที ทองคำแท่งรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ทองคำรูปพรรณรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทสิบสองสตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่สามเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ทองคำแท่งรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทองคำรูปพรรณรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท